รักกัน เสริมสวยให้กัน รักกันจริงๆนะเนี่ย สามคนพี่น้องเนี่ย อ่ะ ถุงเงินดูแลน้องใหญ่เลย เดี๋ยวน้องก็นอนดูดนมต่อ <laughs> เริ่มละ เริ่มหานม <laughs> เริ่มหานม <laughs> เริ่มหานมดูดแล้ว เดี๋ยวก็โดนดูดหนังท้องอีก <laughs> ดู ดูแลน้องใหญ่เลย รักน้อง ถุงเงินรักน้องนะ ถุงเงินรักน้องจัง คุณแม่พักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ล้างผมต่ออีก โอ้โห ไอ้จ๊ะ เดี๋ยวก็โดนดูดนมอีก เดี๋ยวดู ดูดู โอ้โห รักกันจริงเลย รักกันขนาดหนัก รักน้อง น้องก็รักพี่ คุกคีกันจนแม่แมวไม่เอาแล้ว เป็นกลิ่นหมาแมวกลายเป็นกลิ่นหมาหมดแล้ว เงินแสนเงินล้าน เงินแสนเงินล้านรักพี่ถุงเงิน